สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาดูไร่ข้าวโพดแล้วก็นาข้าวนะคะ
นะคะ โอเค เราเป็นลูกชาวนานะคะ ไปกันเลย
ตรงนี้บอกแล้วก็ข้าวเหมือนกัน
นี่ต้นมะละกอนะคะ ทุกคน
อุ้ย
อุ้ย มะละกออะไรรูปสิวมา
ตรงนี้ไม่มีต้นอะไรใช่ไหมไปแล้วออกมา
เมย์รอแม่ด้วย
ไม่ต้องจับอันนี้
โอเคเอาไม่โอเค ไปเลยค่ะ
โอเค
โอเค ทุกคนนี่นะคะ นี่อันนี้คือ ไร่ข้าวโพดนะคะ
โอ้กว้างมากอ่ะ
อ๋อไร่ข้าวโพดของตานะคะ
ไป
ซึ่ง เหมือนมันไม่ค่อยงอกเลยเนาะ มันไม่เหมือนอันนู้นเนาะ
ทางมันแคบแล้วเนี่ย
ไปกันเลยจ้า
โอเคแทบจะบัง
ทุกคนอันนี้คือนาข้าวนะคะ นี่นาข้าว เมย์รอแม่ด้วย
เฮ้ย
ทุกคนอันนี้คือทุ่งนานะคะ นี่ นู่นมีวิวภูเขาด้วยนะ
ไม่ใช่ไร่ข้าวโพดเหรอจ๊ะ
อ๋อใช่ไร่ข้าวโพด
พูดผิดนิดนึง
ใช่ค่ะขออภัย
ฝั่งหนูจะเป็น
เมย์รอแม่ด้วยนู่นไงนกอ่ะ เมย์นู่น
อุ้ยสวัสดี
ไปกันเลย
โอ้นี่ตั้งเยอะอ่ะ อุ้ยตรงนี้ทางคือแบบ
ทุกคนก็คือต้องเดิน ตรง
ต้องแบบมันต้องจิกเท้าอ่ะ
คันนา ใช่ ระวังนะคะ
โอ้โห
ไปกันเลย
อยู่ดีๆลื่นไปด้วย โอ้โห ทางพ่อหนูว่าพ่อไปไม่ได้ว่ะ
ค่อยๆเดิน พ่อไปได้ ไปเลย
โอ้โหข้ามเลยเหรอ
อุ้ยแป๊บเดียวหญ้าขึ้นแล้วนะ
จริงอุ้ย
เดินเลย
มันยากมันปกคลุมอ่ะหนูมองไม่เห็น
เดินได้ไม่เป็นไร
ดีนะหนูใส่ขายาวมา
อือฮึ
อึ๊บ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  พันไปมึง ล่าสุดนะคะ
นี่นะคะทุกคน เรามาดูนาข้าว
แม่ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำนะคะ
อือฮึ
อู้ มีแมลงปอ
เดินไปยืนตรงนู้น
อุ้ย
ว้าว ลมเย็นจัง
มีแมลงปอด้วยนะคะนี่เต็มเลย
เย็นสบายนะคะ หอนั่นไง
แล้วจะมีคลองใช่ไหม
มันจะ
ใช่คลองปะ
อ๋อ นกมันมา
หรือบ่อ คลองหรือบ่อน้ำ
อันนี้คือนาข้าวนะคะ รอข้าวงอก เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีตอนข้าวงอกนะคะทุกคน
ใช่ มา
<laughs> นี่ดูดิ นี่ทุกคนดู
เอ้ย
ดูทุ่ง ดูไอ้นี่ดูไร่ข้าวโพด
ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
กว้างมาก
เมื่อกี้เห็นเหมือนมีคนด้วย
นี่ดูพื้นที่ มีเมย์เห็นมอไซค์เหมือนแม่ปะเมื่อกี้
เห็นน่าจะสีแดงๆมั้ง
ตา
ตาอะไร
แบนไงเมื่อกี้
อ๋อตาเบน
ใช่
อันในนี้มีปลาไหมเนี่ย
มีสิจ๊ะ
อ๋อ ตรงนี้ตอนแรกหนูเห็นยังแบบ
โอเค เดี๋ยวบอก
ไม่มี
เพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนข้าวโพด
<coughs> โต
พูดเลยลูก
เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนข้าวโพดโตนะคะ EP 2
ค่ะ EP 2นะคะ ตอนนี้บ๊ายบายนะคะไปกันก่อนนะคะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เจอคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ ยิ้มหวานดิ